สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นรูบิกนะครับแบบละเอียดยิบเลยนะครับ คือผมจะยังไม่สอนเทคนิคอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ผมจะ สอนแบบยังไงล่ะบางคนอาจจะว่าดู มันเห่ยๆยังไงไม่มันดูไม่เทพอะไรประมาณนี้นะครับ คือผมสอนเทคนิคครับแบบสำหรับคนที่ยังเล่นไม่เป็นหรือเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ เข้าขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ เราต้องหา นะครับ สีขาวจะเป็นฐานนะครับ สีขาวจะเป็นฐานนะครับ ส่วนสีเหลือง จะเป็น บนนะครับ ขั้นตอนแรกคือเราต้องทำขาวล้อมเหลืองนะครับ ให้เราหาสีขาวที่อยู่4จุดตรงนี้นะครับ4จุดตรงนี้นะครับ ของทุกด้านเลยนะครับด้านไหนก็ได้ครับที่มันมีสีขาวตรงนี้ครับ สีขาวอยู่ตรง4จุดนี้ครับอยู่ตรงไหนก็ได้เลยนะครับ มาครับเราเริ่มหากัน เลยครับ นี่ครับผมเจอแล้วนะครับ ผมเจอแล้วนะครับ สีขาวตรงนี้นี่แกนเหลืองครับ ถ้าสีขาวมันอยู่ตรงนี้นะครับ ครับนี่ครับ ทำนะครับ เหลืองใช่ไหม ครับสีเหลืองมีสีขาวนะครับ นี่ครับสีขาว ตรงนี้ตรงสี่จุดนี้อยู่สีไหนก็ได้ครับมันครอบอยู่แกนไหนก็ได้นะครับ เราต้อง หมุนลง ผลักด้านไหนก็ได้ครับครั้งหนึ่งนะครับหมุนลงครั้งหนึ่งนะครับ อัพอย่างนี้ครับ จากนั้นให้เราหมุนสีขาวมาอยู่ตรงนี้นะครับให้เราจะทำขาวให้อยู่ตรงสี่จุดตรงนี้เลยนะครับ ให้เราหมุน ขึ้นมาเลยนะครับ อัพอย่างนี้ก็จะได้ขาวแบบนี้นะครับ หาต่อไปเอ้าเจอแล้วนี่ไงตรงนี้เลยนะครับ ถ้าขาวอยู่แบบนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ หมุนลงไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็คลิกมานะครับ หมุนไป นะครับให้ขาวอย่างนี้ ว่างพอดีครับ ก็เลยก็หมุนขึ้นครั้งหนึ่งนะครับ ได้ขาวแบบนี้นะครับ นั้นให้หาขาวไปเอาเจอแล้วนะครับ ตัวนี้ล่างหมุนมา อัพนะครับ มาแล้วครับ หมุนขึ้นครั้งหนึ่งนะครับ อัพ จากนั้น ให้เรา หมุนขาว เอาตัวนี้ครับหมุนกลับไปปั๊บ แบบนี้เลยนะครับ ก็หมุนขึ้นนะครับก็จะได้เลยนะครับขาวล้อมเหลืองนะครับสมบูรณ์เลยนะครับขาวล้อมเหลืองของเรา ขั้นตอนต่อไปคือทำขาวล้อมขาวนะครับ ขาวล้อมขาวก็ทำคล้ายๆกันนะครับคือให้สีขาวตัวนี้ไปล้อมแกนสีขาวนะครับ โดยที่ด้านข้างจะต้องเป็นสีที่ตรงแกนกันนะครับ มาเริ่มทำกันเลยครับถ้าเราดู สีขาวนะครับขาวบนตัวนี้มันอยู่กับ มันอยู่ข้างกันกับสีอะไรนะครับขาวตัวนี้อยู่ข้างกันกับสีส้ม ให้เราหมุนสีส้มตัวนี้ไปตรงแกนมันนะครับโดยการหมุนไป ปั๊บ ตรงหรือยังตรงเลยตรงแล้วนะครับ จากนั้นหมุนลง2ครั้งนะครับด้านข้างไหนก็ได้นะครับ2ครั้งนะครับ1นะครับ2นะครับก็จะได้มาเลยนะครับ จะได้ ขาที่หมุนลงมาเมื่อกี้นะครับ ทำตัวอื่นกันต่อไปเลย ตัวนี้นะครับ สีแดงนะครับขาตัวนี้อยู่กับสีแดงก็หมุนไปตรงแกนแดงนะครับ ตรงแล้ว ก็ หมุนลง2ครั้งเหมือนเดิมครับ นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นะครับก็จะได้แล้วนะครับ ขาที่หมุนลงมานะครับ ก็ทำต่อไปจนมาครบ4อันนะครับ ครับเหลือ2อัน ขาวตัวนี้กับสีน้ำเงิน หมุนไปตรงแกนน้ำเงินนะครับ ตรงแล้วนะครับ จากนั้นก็หมุนลง2ครั้งเหมือนเดิม1 2 2ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายแล้ว ตัวนี้กับสีเขียว ให้หมุนไปตรงแกนเขียว ตรงแล้วครับ ลง2ครั้งเหมือนเดิมครับ1 2ครับก็จะได้แล้ว ขาวล้อมเหลืองที่ตรงแกนกันอย่างนี้นะครับ ครับขาวล้อมเหลือง ไม่ใช่ดิขาวล้อมขาวเนี่ย ขาวล้อมขาว ก็จะได้สีตรงกันแบบนี้มานะครับ ที่ดูทุกด้านเลยจะมีสีตรงกันแบบนี้ นะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ คือขั้นตอนการเก็บขาวนะครับ ให้เราหาขาวที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านบน ทุกด้านเลยครับเราพลิกหา อ้าวไม่มีนะครับ ถ้ามันไม่มีให้เรามาหาข้างบน เจอแล้วนะครับ ข้างบนก็จะถ้ามันอยู่ข้างบนอย่างนี้นะครับ ข้างบนอย่างนี้ ให้เรา พลิกด้านที่มันมีสีขาว ยังไงก็ได้ครับพลิก ถ้ามีสีขาวตรงนี้ ให้เราพลิกด้านที่มีสีขาวขึ้น1ครั้งนะครับ หมุนมา2ครั้ง1 2ก็หมุนตัวนี้ลงครับก็จะได้ ขาวที่อยู่แถวบนตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะได้ขาวอยู่แถวบนอย่างนี้ ต่อไปให้เรามาดูเลยนะครับถ้าได้ขาวอยู่แถวบนแบบนี้แล้ว ให้เราดูเลยว่า เอาตัวนี้ มันอยู่กับสีอะไรนะครับเอาตัวนี้อยู่กับสีส้มให้เราหมุนมาเอาสีส้มมาตรงกับแกนมันนะครับ หมุนไปเลยครั้งหนึ่งปั๊บ จะได้แล้วนะครับ สีส้มตรงกับแกนส้มโดยที่มีสีขาวอยู่ด้านใต้อย่างนี้ เรามาดูกันเลย สีขาวของผมอยู่ด้านนี้ใช่ไหมครับถ้าสีขาวด้านนี้ให้หมุนพลิกด้านนี้ขึ้น เดี๋ยวจำไม่ได้ครับเดี๋ยวลืมนะครับ เพื่อจำไม่ได้ครับผมจะทบทวนใหม่อีกครั้งนะครับ นี่ครับ สีขาวถ้ามันอยู่ด้านขวามือเราให้หมุนด้านขวามือขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนขาวมาเก็บ หมุนมาเก็บอย่างนี้นะครับแล้วก็หมุนลงไว้นะครับ เราทำต่อไปเลย หาขาวอยู่แถวบนเหมือนเดิมหาขาวอยู่บนแถวบนแถวบนเจอแล้ว ขาวตัวที่แถวบนอยู่กับสีอะไรสีเขียวหมุนไปตรงสีเขียวเลยครับ สีเขียวใช่ไหมครับ ครับ หมุนไปตรงแกนเขียวเลยนั่นแหละ ตรงแล้วนะครับ นี่เลยครับหมุนไปตรงแกนเขียว คราวนี้ สีขาวอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ สีขาวอยู่ด้านซ้ายมือให้หมุนด้านซ้ายมือขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ นี่ครับสีเอาทวนใหม่นะครับตัวจำไม่ได้ สีขาวจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอยู่ด้านขวามือเรา คือสีเขียวหมุนไปตรงแกนเขียวแล้ว นี่สีขาวตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายมือของเรา ให้เราหมุนขึ้นหนึ่งครั้งปั๊บ ก็หมุนขาวมากันมาตรงกันกับขาวตัวนี้หมุนมาเก็บ ครับแล้วก็หมุนลงไว้นะครับผม ก็หาต่อไปเลยหาขาวอยู่แถวบนนะครับผมเจอแล้ว ขาวตัวนี้อยู่กับสีส้มหมุนไปตรง หมุนสีส้มไปตรงแกนส้มครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ หมุนสีส้มตรงแกนส้มตรงแล้วนะครับ ช่วงที่เงียบไปก็ไม่เพราะอะไรครับ มันใช้ในคอมนะครับมันหามุมยาก กลัว ไม่เข้าใจนะครับ ได้แล้วนะครับ คราวนี้สีขาวก็อยู่ด้านซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับ หมุนมาตรงแกนสีส้มนะครับ หมุนขึ้นหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หมุนสีขาวมาเก็บปั๊บแล้วก็หมุนลงเหมือนเดิมนะครับ จะได้เลยนะครับ มาดูผลงานเรา ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวอีกลูกนึง ครับ คราวนี้สีขาวอยู่บน ก้อนสุดท้ายสีขาวตัวนี้มันอยู่บนนะครับ ถ้าของใคร อยู่ด้านข้างหรือด้านบนก็ทำแบบที่ผมแนะนำไปนะครับ คือตัวนี้อยู่บนให้เรา ตัวนี้ครับให้เราพลิกมาดูด้านใต้สีขาวว่ามันว่างตรงไหนอ้าว นี่นะครับ ถ้าสีขาวมันว่างตรงนี้ให้หมุนมาตรง ด้านล่างที่มันว่างนะครับ ครับ ตรงกันแล้วนะครับ เรา ให้เรา หมุน ขึ้นหนึ่งครั้ง หมุนบนสองครั้ง ปั๊บปั๊บเราก็จะได้ขาวแบบปกติมาแล้วคือขาวอยู่แถวบน ครับ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิม ขาวตัวนี้อยู่กับสีน้ำเงิน เอาตัวน้ำเงินมาตรงแกนนะครับ จากนั้นให้ดูขาวด้านไหนเอาขาวอยู่ด้านขวามือหมุนด้านขวามือขึ้นปั๊บ หมุนสีขาวมาเก็บปั๊บแล้วก็หมุนลงนะครับ เรามาดูผลงานกันเลยเห็นไหมครับ สีขาวก็จะเต็มแบบนี้ส่วนด้านข้างจะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ทุกด้านใช่ปะใช่ปะครับใช่ปะ มาขั้นตอนถัดไปเลย ขั้นตอนนี้เราจะทำสองแถวให้มันเป็นสีเดียวกันนะครับ มา ง่ายเลยนะครับ เรามาดูข้างบน ให้เราดูบล็อกนี้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับด้านข้างนะครับดูด้านบนแล้วก็ด้านข้างนะครับ อัน ด้านบนและด้านข้างไหนมีสีเหลืองใช้ไม่ได้นะครับ แม้แต่จะมีเพียงข้างหรือบนก็ใช้ไม่ได้นะครับ เรามาหากันเลยตัวนี้ แดงกับเหลืองใช้ไม่ได้ ส้มเหลืองใช้ไม่ได้ แดงน้ำเงินตัวนี้ใช้ได้นะครับ ครับแดงน้ำเงินใช้ได้นะครับ เราให้เราดูตัวด้านข้างนะครับว่ามันเป็นสีไหน ตัวนี้เป็น สีม่วงสีน้ำเงินนะครับ ให้หมุนไปตรงแกนสีน้ำเงิน ไหนล่ะแกนสีน้ำเงิน ตรงแล้วนะครับ ผมขอพลิกดูอีกนิดนึง นี่นะครับ สีน้ำเงินกับ ด้านบนเป็นสีแดงใช่ไหมครับ หมุนไปตรงกันแล้วสีน้ำเงิน อย่าลืมนะครับตัวไหนที่มีสีเหลืองใช้ไม่ได้นะครับ เรามา ดูสีน้ำเงินตัวนี้ข้างบนเป็นสีแดงให้เราดูพลิกดูรูบิกของเราสีแดงอยู่ด้านไหน ด้านนี้สีส้ม ด้านนี้เป็นสีแดงเราจะเอาสีแดงตัวนี้มาลงตรงนี้นะครับเราต้อง กรณีนี้สีแดงอยู่ด้านขวามือนะครับ ให้เราหมุนไปทิศทางตรงข้ามที่สีแดงจะลงสีแดงจะลงครับสีแดงจะลงด้านนี้ด้านขวาครับ ไปทิศทางตรงข้ามหนึ่งครั้งหมุนข้างคอสบนนะครับไปหนึ่งครั้ง หมุนด้านที่มันจะลงขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ หมุน แดงกลับมานะครับ หมุนลงครับ จากนั้นก็ทำขั้นตอนเก็บขาวนะครับ ขาวตัวนี้กับสีน้ำเงิน มันตรงแกนสีน้ำเงินแล้ว ก็หมุนขึ้น หมุนขาวมาเก็บ หมุนลง นะครับ เราก็จะได้ มาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ มาทำต่อไป เราดูนะครับตัวนี้ สีน้ำเงินอยู่กับสีส้มใช่ไหมครับ สีน้ำเงินตัวนี้อยู่กับสีส้มให้เรา สีน้ำเงินตัวนี้หมุนมาตรงแกนมันนะครับ แล้วมาดูข้างบนว่าเป็นสีอะไร สีส้มนะครับสีส้มลงด้านไหนอ้าวสีส้มลงด้าน ซ้ายมืออันนี้ให้หมุนไปด้านขวา หนึ่งครั้งหมุนด้านที่มันจะลงขึ้นหนึ่งครั้ง หมุน กลับมานะครับ ก็หมุนลงเก็บขาวเหมือนเดิม นะครับ มาเราเก็บขาวเหมือนเดิมนะครับ หมุนเก็บขาวเลยนะครับ เอาหมุนเก็บขาวกัน นะครับ ทำไปเรื่อยๆจนมาเต็มช่องนะครับ นะครับตัวนี้ใช่ไหมครับ น้ำเงินกับแดงใช่ไหมครับ แดงลงด้านนี้ นะครับก็คือ หมุนไปด้านตรงข้ามครั้งหนึ่ง ด้านที่มันจะลงครั้งหนึ่งหมุนไปอีกครั้งหนึ่ง ก็หมุนลงนะครับ แล้วก็เก็บขาวครับ เก็บขาวให้เราหาขาวอ้าวขาวเอาตัวนี้กับสีแดงหมุนมาตัวแกนแดงครับ พลิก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 ด้าน นะครับพลิกผิดด้านพลิกครับ หมุนมาครับแดงตัวนี้ หมุนมาตัวแกนแดงแล้วก็ หมุนขึ้นครั้งหนึ่งเอาขาวมาเก็บปั๊บ หมุนลงนะครับ นี่เราก็จะได้แล้ว แต่ไม่หมดทำเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็ม อย่าลืมครับอันไหนที่มีสีเหลืองใช้ไม่ได้ อ้าวน้ำเงินตัวนี้อยู่กับสีส้มปั๊บ สีส้มลงด้านไหนอ้าวสีส้มลงด้านซ้าย หมุนทิศทางตรงข้ามจะลงครั้งหนึ่ง ด้านที่มันจะลงขึ้นครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หมุนไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับคราวนี้ก็หมุนลง นั้นก็เก็บขาวเหมือนเดิมนะครับ เอาตัวนี้กับสีส้มหมุนไปตรงแกนส้มเลย ตรงแกนส้มเลยตรงแกนส้มเลยปั๊บ นะครับตรงแกนส้มแล้วจากนั้นก็หมุนขึ้นครั้งหนึ่ง หมุนขาวมาเก็บปั๊บหมุนลงนะครับ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเย็นๆนะครับเย็นๆเย็นๆ <coughs> เริ่มหมดเสียงแล้วโอ้ยไม่ไหว นะครับเจอแล้วครับเจอแล้ว เจอแล้วครับเจอแล้ว เขียวแล้วก็ส้มนะครับ หมุนเขียวไปตรงแกนตรงแล้วดูข้างบนครับว่าเป็นสีอะไร ข้างบนเป็นสีส้มให้เราคลิกหาส้มอันนี้สีแดง ด้านนี้สีส้ม สีส้มจะลงด้านขวาหมุนไปที่ทางตรงข้ามครั้งหนึ่ง ปั๊บด้านที่มันจะลงขึ้นครั้งหนึ่ง ก็หมุนไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็หมุนลง ครับแล้วก็เก็บขาวหาขาวครับขาวตัวนี้กับสีส้มนะครับหมุนส้มไปตรงแกนส้ม ครับ ครับส้มตรงแกนแล้วขาวด้านนี้ ก็หมุนขึ้น หมุนขาวมาเก็บหมุนลงนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ เป็นไงครับสองคอร์สเราได้เต็มหมด ครับจะได้เต็มคอร์สอย่างนี้ครับ จะได้เต็มสองคอร์สแบบนี้นะครับ ต่อมาเลยนะครับเราจะมาทำ ด้านบนให้มันเป็นเครื่องหมายบวกอย่างนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้มันเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ นี่เลยครับสูตร นะครับ ต่อมานะครับ ด้านขวาลงครั้งหนึ่งนะครับ ด้านบนไปด้านซ้ายครั้งหนึ่งนะครับ ด้านหน้าลงครั้งหนึ่งครับ ด้านบนไปด้านขวา ครั้งหนึ่งนะครับ ด้านหน้าขึ้นครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ด้านขวาขึ้นครั้งหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับก็จะได้มาเป็นแบบนี้เป็นเส้นตรงเลยนะครับ มีของใครเป็นรูปสัญลักษณ์รูปปากอย่างนี้ครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมทำจนกว่าจะได้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ <coughs> ทำเหมือนเดิมครับ ลง ซ้าย ลง ลงครับ ก็หน้า ทวนกลับไปนะครับ ปั๊บ ก็หน้าขึ้น ปั๊บ ก็ด้านข้างขึ้นนะครับอ้าวเสร็จแล้ว มันจะได้เป็นสัญลักษณ์รูปปากนี้นะครับ ตอนนี้ครับขอพลิกทางก่อน นี่ครับ จะได้เป็นรูปปากอย่างนี้ครับให้เราหันด้านปากขั้น หันด้านปากมัน ขึ้นไปด้านอย่างนี้ครับขึ้นไปด้านนี้ครับขึ้นไปด้านตรงนี้ หันขึ้นไปด้านนี้ครับ พลิกทางแป๊บ นะครับหันไปด้านนี้ หันขึ้น อย่างนี้ครับหันปากมันขึ้นอย่างนี้นะครับ <coughs> จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับ ขวาลง หน้าซ้าย ลงนะครับ ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ขึ้นไปครับ ขึ้นไปนะครับก็จะได้มาแล้วนะครับเครื่องหมายบวกนะครับ อย่างนี้นะครับเครื่องหมายบวก 1 2 3นะครับเป็นเครื่องหมายบวก นะครับ ได้เป็นเครื่องหมายบวกแล้วนะครับ ครับเป็นเครื่องหมายบวกแล้ว ของผมไม่ใช่เครื่องหมายบวกนี่เป็นรูปปลา ถ้าเป็นรูปปลาให้หัน นี่หางปลาครับนี่หัวปลาให้หันหัวปลาลงมาด้านนี้ครับ ด้านนี้ครับด้านนี้ จากนั้นก็นี่เลยนะครับสูตรเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเปิดสูตรขึ้น นี่เลยนะครับสูตร นี่เลยนะครับสูตร ผิดอันนี้หว่า ผิดสูตรผิดนิดหน่อยครับ คือ ลูกศรด้านไหนที่หันไปขวานะครับให้หันซ้ายนะครับ ตัวนี้เป็นขวาให้หันซ้ายครับมันคือมันผิดทำมาผิดนะครับ นะครับ ให้เราเลยนะครับขึ้น ขึ้นซ้าย ซ้ายนะครับ ลง ซ้าย ขึ้น ซ้าย ซ้าย ลงนะครับจะได้ขาเต็มแบบนี้ คือของผมมันเต็มแล้วนะครับ มันเป็นรูปปลาก็ทำถ้าใครยังไม่เต็มก็ทำไปเรื่อยครับขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงนะครับ ถ้าใครเป็นรูปบวกก็ทำเหมือนเดิมไปครับจนกว่ามันจะเต็ม ถ้ามันได้รูปปลาให้หันหัวปลาลงด้านนี้ครับอย่าลืมครับอย่าลืมครับสำคัญครับสำคัญครับ จากนั้นครับเราจะทำ ด้านข้างก็ให้เราหาด้านข้างครับ ด้านข้างนะครับที่มันมีสี ตรงกัน2จุดอย่างนี้ครับ ครับด้านข้างที่มันมี สีตรงกัน2จุดอย่างนี้นะครับ ให้เราหันด้านขาวขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นหาขาวที่ตรงกันอย่างนี้เอาขาวที่ตรงกันไว้ด้านขวามือเลยนะครับ ขาวตรงกันไว้ด้านขวามือนะครับ ขาวตรงกันนะครับนี่ตรงนี้ครับด้านขวามือครับ นี่เลยครับสูตร ครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ดูตามนะครับดูตามนะครับ ครับสูตร คือขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นนะครับ ซ้ายซ้ายครับ เดี๋ยวให้ดูสูตรอีกครั้งครับขึ้นขึ้นซ้ายซ้าย นะครับ ขึ้น นะครับ นะครับสูตร ครับ แล้วก็ นั้นก็ลงนะครับ ไปซ้าย นะครับ จากนั้นก็ นะครับสูตรอย่าลืมนะครับช่องไว้นะครับ ก็ ขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนขวาครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ หมุนขึ้น
ไอคลิป สอนอย่าง
ครับอย่างนี้นะครับหมุนขึ้นครั้งหนึ่งครับ กดได้ครับทุกด้านที่ตรงกันอย่างนี้นะครับ ทุกด้านที่มันมีสีตรงกันอย่างนี้ครับ จากนั้นเราจะมาทำขั้นตอนก่อน ย้ายเม็ดสี นะครับ ย้ายเม็ดสีเลยนะครับ ให้เราหาเม็ดสีที่มันตรงกัน3จุดตรงนี้ครับ เม็ดสีมันตรงกัน3จุดของผมมีไหม เดี๋ยวหาไปเรื่อยครับ เรื่อยๆของผมไม่มีครับ ไม่มีให้เราทำขั้นตอนนี้ไป1ครั้งนะครับ นะครับ เรามาทำขั้นตอนนี้ครับ ด้านหลัง2ครั้งนะครับ หมุนไปด้านไหนก็ได้ครับ ก็ หมุนลงครั้งหนึ่งนะครับ หมุนบน2ครั้งครับ แล้วก็ หมุนขึ้นนะครับ จากนั้นให้เราหมุนสีขาวไปด้านหลังแล้วก็หมุนลง2ครั้งครับ จะมีด้านหนึ่งที่สีตรงกันเดี๋ยวเลยนะครับ สีเขียวใช่ไหมของผมเต็ม นะครับ ให้หมุนมาตรงแกนเขียวนะครับ นี่เลยจะได้เป็นสีที่เต็มนี้นะครับ สีเขียวที่เต็มหน้า จากนั้น นี่นะครับ หน้าจะเต็มอย่างนี้จะมีหันให้เราหันหน้าที่มันเต็มเข้าหาเรา จากนั้นไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็น สีน้ำเงิน นี่ครับ ที่มาด้านข้าง สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะครับ จากนั้นถ้าเราจะย้ายสีน้ำเงินไปไว้ข้างหลังนะครับ ทำเหมือนเดิมครับที่ผมพาทำ ข้างหลังขึ้น2ครั้ง หมุนสีน้ำเงินไปเลยครับหมุนสีน้ำเงินไปข้างหลังเลยนะครับ ปั๊บนะครับ งั้นเอากลางลง ครับครั้งหนึ่งนะครับก็หมุนบน2ครั้งนะครับ หมุนกลางขึ้นนะครับจากนั้นให้หมุนขาวไปด้านหลังนะครับ หมุนลง2ครั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับโอ้โห นะครับ เสร็จแล้วครับ ทำตามนะครับถ้าใครทำไม่ทันก็ดีกลับไปดูนะครับ